สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแพ็คพัสดุนะคะ ซึ่งมีคนสั่งออเดอร์เข้ามานะคะสองชุดด้วยกันเนาะก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแพ็คกันเลยค่ะ คนแรกก็จะเป็นของพี่คนนี้เลยนะคะ ทุกคนพี่เขาสั่งเป็นพี่เขาสั่งมีซาลาเปาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พี่เขาสั่งเป็นบันกระต่ายซาลาเปา เฮดแบร์โดนัท แล้วก็มีเป็นหมี เป็นขวดนม เป็นไอติม แล้วก็มีปลานะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นของแถมนะคะ ไปแพ็ค เราจะเอาปลาใส่ในนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นหมี ซาลาเปา สามชิ้นนี้ไม่ใช่ของแถมนะคะ เป็นของแท้นะคะ เราบอกพี่เขาว่าถ้าเกิดของไหนอยู่ในถุงซิปล็อกเป็นของแท้ก็เดี๋ยวเรามาแพ็คเลย ใส่กล่องเลยค่ะ อ๋อนี่ นี่นะคะ แพ็คเลย นี่ ขวดนม ไอติมนะคะขออนุญาตบีบเนาะ แล้วก็เป็นของแถมนะคะ ไปปิดเทปกันเลย แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปส่งนะคะตอนเย็นเนาะ ออเดอร์ที่สองเป็นของน้องคนนี้นะคะ ก็ไปแพ็คเลย น้องคนนี้นะคะ สั่งแต่ของแท้เนาะก็จะมีเป็นโดนัท ซูชิ มีนางเงือก เค้ก แล้วก็มีบัว มีช็อกโกเอแคร์แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ก็เดี๋ยวไปแพ็คกันนะคะ น้องเขาเพิ่งทักบอกนะคะ ทุกคนว่าเขาไม่เอานางเงือกแล้วเราก็จะไม่แพ็คให้เนาะก็ดีนะยังไม่ติดกาวถ้าเกิดติดกาวนี่ ยกเลิกไม่ได้นะคะ ก็แพ็คเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้แป๊บนึงนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วนี่เย้